สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนนะครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับ ช่องเมษาลำซิ่งนะครับ อยากสิพาท่านมาเบิงนะครับพาท่านมา หาน้องเมษาลำซิ่งและครอบครัวนะครับ นี่นะครับคือน้องเมษาลำซิ่งของเฮานะครับน้องน้อยแปดปีนะครับ น้องเมษาลำซิ่งนะครับ สวัสดีค่ะเมษาเร็ว สวัสดีค่ะสวยๆน้องเมษากำลังกินยาอยู่นะครับ อ่าสิพาท่านไปหาคุณแม่เจ้าคุณนะครับ นี่นะครับ คุณแม่ของเฮานะครับ คุณแม่เจ้าคุณนะครับ สวัสดีค่ะ คุณแม่เจ้าคุณของเฮาก็สี่สิบปีแล้วนะครับ คุณแม่ของเฮานะครับ อ่า คุณแม่เจ้าคุณของเฮานะครับ สาวงามนิสัยดีนะครับ คุณแม่ของเฮานะครับ ทั้งพี่นะครับ ก็คือคุณแม่มะลิของเฮานะครับ คุณแม่มะลิตัวใหญ่ใจดีนะครับ ทั้งพี่นะครับใหญ่อีหลีนะครับ คุณแม่ของเฮานะครับ อ้วนตุ้ยเลยนะครับ คุณแม่มะลิจะพาท่านไปหาอีกคุณแม่หนึ่งนะครับ ทั้งพี่นะครับ ทั้งพี่กับคุณแม่ตะวันของเฮานะครับ ทั้งพี่นะครับ คุณแม่ตะวันของเฮาก็ สี่สิบสามปีนะครับ อายุหลายกว่าหมู่นะครับ คุณแม่ของเฮานะครับ คุณแม่ตะวันตะวันนะครับ มื้อนี้นะครับ อ่าพอควรของเฮาก็สิได้นำผลไม้นะครับ ผลไม้ส่วนแบ่งเมื่อคืนนะครับ อ่าพอควานแม่ควานของเฮาไลฟ์สดนะครับ คืนวันที่ยี่สิบเอ็ดเอ่อสามสิบเอ็ดนะครับ มื้อนี้ก็เช้าวันที่หนึ่งนะครับ ก็ได้มีแม่แม่ใจบุญนะครับ เพิ่นได้อุดหนุนผลไม้ของน้องช้างของเฮานะครับ เมื่อคืนนะครับเฮาไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์นะครับ ก็มีแม่แม่ใจบุญนะเพิ่นเพิ่นได้ซอยอุดหนุนออเดอร์ผลไม้ของน้องช้างของเฮาได้ อ่าก็จัดส่วนแบ่งไว้กับคุณแม่ตะวันของเฮานะครับมื้อนี้พ่อควานของเฮาก็ได้นำส่วนแบ่งมา ให้คุณแม่ของเฮาได้อยู่ได้กินนะครับเสาร์นี้นะครับเสาร์ที่หนึ่งนะครับ มื้อแห่งอ่ามือ มือมือโชคลาภนะครับ มื้อนี้นะครับ อ่าคุณแม่ตะวันของเฮาก็ได้อยู่ได้กินแล้วนะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ สุขุสุขคนนะครับแม่แม่ใจบุญนะครับ พร้อมทั้งแม่สะพานบุญนะครับ ที่เมตตาครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่งนะครับ ได้อุดหนุนนะครับ ได้เติมคะแนนอ่า เติมคะแนนอุดหนุนผลไม้ของน้องช้างของเฮานะครับ ให้ได้อยู่ได้กินนะครับ อ่า มือแรงกับพ่อกันคือเก่านะครับ หาโมงแรงกับผลไม้หกสิบตะกร้าคือเก่านะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ใจบุญนะครับ สุขุสุคนนะครับ เข้ามาซอยอุดหนุนออเดอร์ผลไม้ของน้องสร้างน้ำเนนะครับผู้ละตะกร้าสองตะกร้านะครับ อ่าห้าสิบคะแนนร้อยคะแนนนะครับตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับ ฝากแม่แม่ใจบุญน้ำนะครับ ช่องเมษาลำซิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ครับ กดติดตามนะครับ ช่องน้องไม้นะครับ ช่องน้อยๆนะครับ ช่องเมษาลำซิงนะครับ ฝากน้ำแน่เด้อแม่แม่พ่อพ่อนะครับ มื้อนี้คุณแม่ตะวันของเฮาได้ได้อยู่ได้กินแล้วนะครับ ขอขอบขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนนะครับ แม่แม่ใจบุญแม่สะพานบุญพร้อมนะครับ สุขคนเลยนะครับ มื้อนี้ก็ขอไว้ตัวนี้ก่อนนะครับจะคอยพบกันมาแรงนะครับ กับผลไม้หกสิบตะกร้านะครับ หาหมูเล็กโมงแรงหอดสี่ทุ่มนะครับมื้อแรงนะครับ ยังคอยพอกันนะครับ สำหรับเสาร์นี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มีโชคมีลาภนะครับวันนี้นะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ